ทุกคนเห็นหินในมือผมเปล่าผมทำลายแมวอ่ะโอ้ยโอ้นี่พัง <laughs> พังเลย ทุบไปไอ้น้องเวลาเราทุบเราจะได้ตังค์ด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ห้าร้อยกว่าบาทร้านค้าวัตถุน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างวัตถุวัตถุโทรศัพท์ นิวเคลียร์กี่บาทวะโอ้โหเจ็ดร้อยเอ้ยแปดร้อย Robux ไม่มีตังค์ครับโทรศัพท์เหรอสองร้อยบาทวะทุกคนโอเคตอนนี้ผมมีอยู่ห้าร้อยโอเคจัดมาเลยไอ้น้องรู้สึกมี cooldown ด้วยปะใช่มี cooldown ประมาณไม่ถึงหนึ่งวิแล้วก็ค่าพลังโจมตีสามสิบห้าโอเค ผมอยากรู้ว่าโทรศัพท์ผมมีความแข็งแกร่งเท่าไหร่เดี๋ยวเราคว้างไปดิ ปล่อยโอ้โห แข็งแกร่งเปล่าวะแต่เวลาเราคว้างเราจะได้เงินเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ผมมีเจ็ดร้อย เก้าร้อยละโอเคไข่ไปสุ่มไข่แป๊บกี่บาทละห้าร้อยบาทเหรอทุกคนมี <laughs> มันไม่บอกอ่ะสี่สิบห้าสิบโอเคได้อะไร ได้หมาอ้าวได้หมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะมันน่าจะเพิ่มใช่มันเพิ่มค่าพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ทุกคนว้าวผมไม่รู้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเยอะไหม <laughs> คงเยอะแหละโอ้ โอ้ นี่ไงสองทีพังเลยว้าวเครนรถเครนรถเครนโอ้รถรถเครนแข็งแกร่งมากทุกคนแบบ เลือดแม่งเยอะจัดอ่ะโอ้นี่ไงได้สัตว์เลี้ยงมาคือผมไม่รู้ว่าผมไปได้มาจากไหนอ่ะโอเคเราใช้เลยแล้วกันโอเคตอนนี้มีสองตัวละสัตว์เลี้ยงอุลตร้าแมน <laughs> ไม่ใช่สปาร์ตาไม่ใช่สปาร์ตาหรือสปาร์ตันมานะมีคูณสองอีเวนต์เว้ยทุกคนแต่ผมไม่มีตังค์ <laughs> กูจนไม่มีตังค์โอเคเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนวัตถุอุปกรณ์เราหน่อยหมอนค่าพลังห้าสิบว่ะร้อยโอ้เบสบอลไม่ใช่ลูกคอปลูกคอปลูกคอปโอเคสี่พันซื้อมาเลยแล้วกันว้าวนี่ไงคว้างเพื่อนได้เปล่าไม่ คว้างไม่ได้วะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปคว้างดวงดูโอ้ดีเดียวพังเลยว่ะโชว์โคตรแข็งแกร่งไม่คว้างไปคว้างไปกับเพื่อนเรานี่แย่ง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 เอ้ยนี่ไงมีด่านต่อไปด้วยต้องใช้ห้าหมื่นเพื่อไปใช่ปะโอเคผมต้องเก็บเงินห้าหมื่นเพื่อไปด่านต่อไปว่ะแต่ก่อนที่ผมจะไปผมต้องไปสุ่มว่ะผมผมเครื่องผมต้องไปสุ่มว่ะอุ้ยนี่หนึ่งหมื่นว่ะผมขอสุ่มนี้ได้ปะตอนนี้ผมมีอยู่ห้าหมื่นไว้ทุกคนงั้นผมซื้อไปก่อนละกันสามอันโอเค let's go ขอของดีโอ เคหนึ่งอันก่อนละกัน เย้กูได้วัวกี่เปอร์เซ็นต์วะโอ้สามห้าว่ะค่อนข้างกากอันต่อไปหมู <laughs> เออกูได้ของกากๆวะ โอ้ยีราฟหายากกี่เปอร์เซ็นต์โอ้สองเปอร์เซ็นต์ทุกคนเพิ่มค่าพลังเท่าไหร่วะหกร้อยเอ้ารู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงเราจะเต็มไหมทุกคนเราสามารถใช้ได้แค่สี่ตัวว่ะอย่างนั้นผมเอานี้ออกแล้วก็เอานี้มาแทนนี่ไงเพิ่มเงิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าโจมตีสามร้อยโอเคสวยน้องตอนนี้ผมไปด่านต่อไปได้ละโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันไปกับเพื่อนเราเพื่อนเราด้วย <laughs> เอาหาย <laughs> ตายต่อหน้าต่อตาโซนสนามเด็กเล่นโอเค ซื้อเอาผมต้องซื้อเหรอโอ้เงินหายไปเลยห้าหมื่นเออไม่เป็นไรเราฟาร์มใหม่ได้เว้ยทุกคน นี่ไงโอ้ทีเดียวได้แล้ว <laughs> แสนหนึ่งตอนนี้ผมมีแสนกว่าปล่อยลูกตุ้มอุ้ยลูกตุ้มแบบปลาโคตรแรงเว้ยทุกคน ว้าวปลาไปปลาไปปลาไปโอ้ตรงนี้แข็งแกร่งมาก โอเค ตรงนี้คืออะไรการอัปเกรดคืออะไรไม่รู้พลังโจมตีเออ blah blah โอเคอัปเกรดมา น่าจะเป็นการอัปเกรดบลาบลาสักอย่างหนึ่ง <laughs> มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เอ้ยอะไรอ่ะวัวเออไม่ใช่กระทิงเพิ่ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ะปาต้าเรามาโอเคแล้วอันนี้ไป yes เฮ้ยจอมตีจอมตีจอมตี yes จอมตีโอเคพังซะตอนนี้เงินผมมีอยู่ล้านเจ็ดไว้ทุกคนซึ่งเราสามารถวาร์ปกลับบ้านได้ด้วยนะนี่ไงสำนักงานเราจะมาสุ่มจะมาสุ่มหรือซื้อนี่ดีขอซื้อก่อนละกันกล้วยว่ะโอ้เพิ่มขึ้นสี่ร้อยเลยซื้อมาไอ้น้องสองแสนเองชิวๆแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มตุ๊กตาบาร์บี้หน่อยอันนี้โอ้ล้านห้าว่ะอยากสุ่มนะแต่แม่งกูสุ่มได้ทีเดียวโอเคอันนี้ละกันแสนห้าโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดรัวๆไว้ทุกคนลิงธรรมดาโอ้ไก่อ่ะ นี่นกแก้วนกแก้วนกแก้วพอก่อน <laughs> นกแก้วนกแก้วเพิ่มค่าพลังเท่าไหร่วะโอ้ห้าร้อยโอเคไม่เป็นไรห้าร้อยก็ยังดีเว้ยรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะมีสัตว์เลี้ยงมากมายนี่น่ารักมากทำไมยีราฟกูเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ยเอ้ยอะไรอ่ะขี้หมาวะ <laughs> ขี้หมาแห้งอ่ะโอ้แข็งแกร่งมากอ่ะน่าจะเป็นอุกกาบาตปะทุกคนผมไม่แน่ใจผมเรียกขี้หมาแห้ง <laughs> แม่งเหมือนจัดอ่ะเดี๋ยวอัปเกรดโอ้ล้านนึงเลยอ่ะพี่ โอเคอัปเกรดมาอ่านี่ไงเพิ่มค่าพลังโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ความเร็วสอง blah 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 โอเค นี่นี่ไงเราจะมีความเร็วโจมตีข้างล่างไว้ทุกคนดูดินี่ใช่ใช่มันเป็น cooldown เราต้องอัปเกรดเยอะๆไว้ถึงเราจะแบบจะตีเร็วขึ้นอ่ะเออ โอเคตอนนี้ผมมีเงินอยู่แปดล้านเก้าดังนั้นผมจะไปด่านต่อไปเลยละกันด่านต่อไปมีขี้หมาแห้ง <laughs> มีขี้หมาแห้งอีกแล้วโอ้แล้วก็มีเครื่องบินมาทุกคนโอ้ แม่งทุบไม่ลดเลยโคตรแข็งแกร่งมาดีขี้หมาอบแห้งขี้หมาอบแห้งของเรารู้สึกผมจะได้แมวอะไรสักอย่างไว้ทุกคนโอเคผมอ่ะมันเต็มอ่างั้นเดี๋ยวผมใช้ที่ดีที่สุดโอเคโอ้เพิ่มค่าพลัง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเซิร์ฟมีอยู่แค่ สามแสนห้า ไว้ทุกคนโอ้ผมก็ถือว่าเอาเรื่องเนี่ยในเซิร์ฟมี สามแสนห้า มีเยอะหรือมีน้อยวะวันนี้เจ้าหนูวันนี้จ้วงด้วยคนจ้วงด้วยคนอยากจ้วงหน้านายอ่ะเพื่อนโอ้หน้านิ่งมาก <laughs> หน้าแบบดูเบื่อเบื่อด่านต่อไปกี่บาทโอ้แป๊บหนึ่งสองพันล้านเลยเหรอผมมีอยู่ห้าสิบล้านเออชีวิตมันบันดันรันรันทดจัด
A few moments later.
ด่านต่อไปเป็นด่านปราสาทไว้ทุกคนโอเคซื้อมาเลยอ่าเงินเหลืออยู่แค่สามสิบล้านโอ้จนจัดหวัดดีเจ้านูบไม่ใช่เจ้านูบสิมันคือเจ้าเจ้าเจ้าสักอย่างอะนี่ปราสาทโคตรสวยแต่ไม่กูจะทำลายผมไม่รักษาความสวยงามเท่านั้นกูจะเอาเงินเท่านั้น แต่รู้สึกว่าการทำลายของผมแม่งด้อยค่ามากทุกคนดูดิโจมตีแบบกระจอกมากอะแต่ได้เงินเยอะอยู่นะแป๊บเดียวก็ได้สามร้อยล้านแล้วเออดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ว้าวคริสตัลดากอนหูสองพันแปดโอเคติดตั้งมาเลยไอ้น้องเพิ่มค่าพลังโอ้พันสี่แล้วทุกคนค่าพลังโจมตีตั้งพันสี่อ่ะแบบโจมตีที แตกต่างเปล่าวะ <laughs> แตกต่างจากเก่าไหมเนี่ยเออเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนอุปกรณ์ในการโจมตีแป๊บนะครับทุกคนเอ้ยนี่ไงเรือเรือเรือโอเคสวยเรือเอ้ยเรือกี่บาทวะแป๊บนึงขอเช็คได้ปะน่าจะ หนึ่ง บี ปะเออใช่ใช่ใช่ หนึ่งพัน ล้านโอเคเดี๋ยวกลับไปที่ปราสาทแล้วก็ไล่โจมตีแม่งเลยโอ้แรงขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุกคนพังปราสาทเข้าไปพังไปพังไป นายกไม่อยู่ไม่ใช่ดิราชาไม่อยู่กูพังหมดอ่ะนี่ผมพังยันข้างในเลยพังไปนี่ที่เก้าอี้นายกอ่ะเก้าอี้นายกก็พังไปโอ้มีอยู่แป๊บนึง สิบสอง บี สิบสอง บี ไปอัปเกรดอัปเกรดโอ้นี่ไงเราสามารถสุ่มไข่ได้ขอลองสุ่มดวงไข่หน่อยแล้วกันโอเคซื้อมาหนึ่งอันเอา แล้วก็ต้องลบสัตว์เลี้ยงว่ะทุกคนอ่าลาก่อนนะสัตว์เลี้ยงเริ่มต้นของพี่ไม่กูจะลบอ๋อนี่ไงเลือกลบแบบนี้ไว้ทุกคนโอเคเราจะลบตัวกากาที่เราไม่ได้ใช้โอเค yes ลบไปใช่ลบไปโอ้ลาก่อนนะเจ้าสัตว์เลี้ยงโอเคสุ่มไปทุกคนอันนึง ได้อะไรวะโอ้ได้มาโจมตีโจมตีโจมตี ไงแป๊บเดียวก็ได้ สิบ เอ็ม แล้วว่ะไม่ใช่ สิบ บี แล้วว่ะแต่บัลลังก์ราชากูไม่โคตรแข็งแกร่ง โอเคทุกคนตอนนี้เงินผมครบสี่ร้อยล้านแล้วงั้นไปเลยละกันมาแล้วเจ้าเมือง สี่ร้อย บี สี่ร้อย บี โอเคซื้อมาเลยเออเออเงินหายไปกับตาว่ะทุกคนในเวลาทำลายเมืองอ้าวทำลายเมืองโอ้เมืองโคตรแข็งแกร่งเลยว่ะอ่ะตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อยกว่า บี ไปงั้นไปที่สำนักงานเดี๋ยวไปซื้อวัสดุใช่ใช่วัสดุดาวเสาร์ สามร้อย บี ว่ะทุกคนโอ้โหจำใจต้องซื้ออะเทซื้อมา <laughs> ไอ้เดี๋ยวก็เท่เจเท่พี่มีดาวเสาร์อีน้องอีหนูมาดูนี่พี่มีดาวเสาร์ <laughs> อย่างเท่เลย มังกรนิรันดร์ว้าวติดตั้งมาเลยไอ้น้องอ่าเดี๋ยวพอก่อนละกันเดี๋ยวผมขอไปสุ่มไข่สักนิดนึงเออไข่จ๋าพี่มาแววโอ้โหร้อยบีเลยอ่ะพี่เฮงจังอ่ะโอ้ยอันนี้มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ แม่งไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำโอเคลองสุ่มไป <laughs> เผื่อได้เผื่อได้ อ่ะคนแคะกี่เปอร์เซ็นต์มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะก็โอเคอยู่นะเพิ่มค่าพลังตั้ง หมื่นสองพัน ทุกคนว้าวสุดยอดอยู่แล้วเมืองต่อไปต้องใช้โอ้โห เจ็ดร้อยห้าสิบ ทียอมมาทุกคน <laughs> กูยอมเออคือเจ็ดร้อยห้าสิบ ทีแม่งเยอะมากๆเลยนะเว้ยดูดิแม่งกูโจมตีได้กี่บาทเองวะเนี่ยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่อยากมาเล่นมาจอยกันก็สามารถมาเล่นมาจอยกันได้สำหรับใครที่อยากมาทำลายบ้านเมืองก็สามารถมาทำลายได้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย